โอเคไม่ได้มานานนะ อยู่ได้นะอัลเบิร์ตและผมขอวิคตอเรียคนนี้นะ น้ำคานจริงไปหลบที่ไหนแล้วนะ หาอะไรอยู่เหรอ หาอะไรเหรอ โอ้ ฉันกำลังตามหาคนน่าสงสัยคนหนึ่ง เจ้าชาย เจ้าผู้ชายที่ชื่ออัลเบิร์ตนั่น ตอนกลางวันชอบมาด้อมๆมองๆแถววิหาร ดูแล้วน่าสงสัยฉันก็กลัวว่าเขากำลังวางแผนทำเรื่องไม่ดีอยู่หรือเปล่า เธอช่วยไล่เขาไปหน่อยได้ไหม
The Knights can do for you.
โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ขอให้เทพแห่งลมคุ้มครองคุณ ตามหาอัลเบิร์ตบริเวณวิหาร อ๋ออยู่นั่น ก็ไม่ไกลมากไม่ต่างนะ บาบาร่าลุยเลย ไงมาหาฉันมีเรื่องอะไรงั้นเหรอ ก็เราก็เป็นบาบาร่าอยู่นะ มีซิสเตอร์มาขอให้คุณออกไปจากที่นี่โดยทันที เรื่องที่คุณทำฉันได้แจ้งไปยังกอสวิน อันไหนดี อันบนแล้วกันนะ มีซิสเตอร์มาขอให้คุณออกไปจากที่นี่โดยทันที ออกไปจากที่นี่เหรอ ฉันทำอะไรผิดงั้นเหรอ ว่าไงนะ ด้อมๆมองๆดูน่าสงสัย วางแผนทำเรื่องชั่ว นี่พวกเธอเข้าใจฉันผิดแล้ว เออ เธอรู้จักบาบาร่าไหม นางฟ้ามอนสเตดคนนั้นน่ะ นี่ไง ก็คนนี้อ่ะ คนที่มอนสเตดเคารพเทิดทูนเธอทั้งนั้น ฉันเองก็เหมือนกัน ฉันเป็นประธานแฟนคลับของบาบาร่าในมอนสเตดเลยนะ โอ้ ประธานแฟนคลับ อัศวินฟาวเนียสจะมาที่นี่เร็วๆนี้แหละ รอฉันพูดให้จบก่อนสิ เพราะว่าเทิดทูนบาบาร่ามาก ฉันก็เลยอยากเป็นเหมือนอย่างเธอบ้าง เสียสละเพื่อเมืองแห่งนี้ ฉันเป็นคนธรรมดา สิ่งที่สามารถทำได้ก็คือ ก็มีจำกัด อย่างเช่นทำความสะอาดวิหาร แต่ซิสเตอร์วิกตอเรียนั่นแหละไม่ยอมฟังคนอื่นอธิบายเลย จะไล่ฉันออกไปท่าเดียว ระยะหลังมานี้ไม่มีใครมาทำความสะอาดเศษใบไม้บริเวณวิหารที่นี่นานแล้ว แต่ซิสเตอร์วิกตอเรียก็ไม่ยอมเข้าใจ เพื่อมอนสเตดและบาบาร่า เธอช่วยเก็บกวาดใบไม้พวกนั้นให้หน่อยได้ไหม อ้าว ไม่ใช่เราเฉยเลย ก็ได้ ถ้าคุณรีบไปจากที่นี่ เออ บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีน่ะ โอเค รอเก็บกวาดใบไม้พวกนั้นเสร็จฉันจะไปทันทีเลย โอเค ก็มาช่วยงานเขาเลย อยู่ในโอ้เย่ ต้องไปข้างหน้าวิหาร อ๋อ นี่ไง
Let's dance!
โอ้ย่า ต้องเป็นลม โอเค ต้องรอเวลาคูลดาวน์อีก รอ โอ้นี่สามกองเลย งั้นต้องใช้พลังธาตุแบบใหญ่ เย่ ห้า ครบนะ โอเค ก็อยู่แค่คนละฝั่งเท่านั้นเองนะ โอเค อันนี้สอง เจ็ดทับเก้า อีกสอง หมาตกใจเลย สามวิ ดูวิ โอเค เรียบร้อย ไปคืน quest ที่เดิม เก็บกวาดใบไม้เสร็จแล้วหรือ เรียบร้อยแล้ว เนี่ยนะนะวิหารจะสะอาดขึ้นมาทันใดเลย อย่างนี้ก็พอจะเบาแรงบาบาร่าได้บ้างแล้วนะ จริงสิ อย่าไปบอกบาบาร่าเป็นอันขาดเชียวนะ <laughs> แต่เดิมฉันอยากจะแบ่งเบาภาระเธอ ไม่อยากจะไปเพิ่มภาระให้ สบายใจได้ เดี๋ยวฉันไปแหละ ไม่มีอะไรต้องกังวลใช่ไหม เห็นไหม <laughs> ไม่มีอะไรต้องกังวลเห็นไหม แล้วเจอกันนะ ไม่สิ แล้วเจอกันครั้งหน้า จ้า ยังมีอีกเหรอ จบแล้ว อ๋อ ไปรายงานให้วิกตอเรียรู้ วิหารเลยนะ โอเค อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกลับคุณอัลเบิร์ต อัลเบิร์ตไปแล้วงั้นเหรอ แล้วล่ะ ในที่สุดก็ไป ว่าแต่เมื่อกี้ทำไมเธอไปทำความสะอาดล่ะ ช่างเถอะแบบนี้ก็ดี เจ้าอัลเบิร์ตนั่นจะได้ไม่มีข้ออ้างเพื่อเข้ามาใกล้วิหารนี้ ของขวัญนี่ให้เธอรับไปเถอะนะ ขอให้เทพแห่งลมคุ้มครอง ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอไปทำงานต่อละ เธอเองก็ด้วย ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าที่เขาพูด ก็พูดยากอ่ะ จะบอกจะว่าวิทเรียไม่รับฟัง ดื้อแพ่งก็กระไรอยู่ แต่ก็มันก็ไม่ชัวร์ดี เชื่อเขาพูดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม โอเค โอวิวเรื่องนี้สวย เหมือนเดิม
Sinner.
วิกฤตหลังกำบังนะเป็น quest คำขอต่อไป ดูซิ โอเค ออกข้างนอกก่อน Thousand Wind Temple ทางใต้นะ แปลวับตรง dungeon Temple of the Wolf อ้าว อ๋อ มันอยู่ตรงนาฬิกานี้เหรอ โอเค พลังธาตุลม ก็คือเป็น quest ที่มีมอน เอ้ย มีมอนตัวที่มีโล่ นั่นเองนะ โอเค ใช้ ulti สายฟ้า
Let's spark things up a little.
โอเค ก็ใช้ ulti ธาตุลม โอเคพอดีไม่ได้เอาตัวไฟมา สงสัยต้องตอด รีบขับตรงนี้ หรือว่าใช้ไฟฟ้าดีจิ๊ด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  มันเหมือนกันเนาะ โอเคงั้น
You're in for a little show.
ให้เป็นติดธาตุไฟฟ้าแล้วใช้ลมดีโอเคใช้ดู จะได้ โอเคลิซ่าต่อ โอเคแล้วน้ำด้วยจะมีผลไหม ไฟฟ้าช็อต โอเค ใช้พลังลม เรียบร้อย ไปบีหอนคำขอสำเร็จ แรงยี่แปดจุดเจ็ด ห้าแล้วกัน โอเคณจุดนี้ คำขอต่อไปอยู่ทางใต้ของวินไดส์นะไป dungeon นี้ Temple of the Lion มี quest เข้าตัวเลยความยากลำบากอะไรสักอย่าง อยู่ อยู่ใกล้ อ๋ออยู่ใกล้ดันเลย โอ้มีตัวสลามลุมคนอยู่ ดูกระจาย โอเคแล้วก็ใช้น้ำปะตัวไฟใช่ไหม
Let the show begin!
แต่ตัวพระเอกก็ยังแรงกว่าอยู่ดีแต่ก็พอได้อยู่นะ เพราะว่าเรา พัฒนาตัว ตัวพระเอกเยอะที่สุดเกพละ พลาดผู้บ้าบิน นายทางขอบคุณที่ช่วยฉันนะไม่คิดเลยว่าจะถูก monster โจมตีที่นี่ได้โชคดีนะที่เธอผ่านมาพอดีรับนี่ไปสิถือว่าเป็นของขวัญตอบแทนแล้วกัน เย่ โอเคเป็นชื่อพีมอล่าพันสี่โอเคแล้วก็หิน หินเสริมพลังอาวุธมั้ง ใช่
Deep breath. Keep going.
โอเคณจุดนี้นะตรงตะวันออก เฉียงใต้ของ Temple of the Lion นะทางตะวันตก ไม่ใช่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของ Temple of the Lion แต่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของ Falcon Cross เออ โอเคไปคุยคำขอต่อ เป้าหมายคือทำลาย หอคอยนะครับ ก็ทำ แต่ขอคอยแล้วกัน โอเค โอเคคำขอเสร็จสิ้น Primogem สิบ เลยแล้วก็เฟชชี่พีมอล่าอุ้ยมอล่าสี่พันห้า สี่พันห้าสิบเลยนะแล้วก็แร่เสืออาวุธ โอเคแค่นี้แหละ เพราะว่าอย่างอื่นมันเสียเวลา โอเคจบ ก็ สถานที่เหรอดูไหมโอเคก็อยู่จุดนี้นะ ตะวันตกของดาดาวปากอช โอเคทำอย่างอื่นต่อ ตรง Thousand Wind Temple ใต้ teleport ตัวนี้ Starwell Valley นี้นี่เองนะก็ดีครับมาสู้กับ เฮจูเชิญนะคำขอเฟส เกเปลี่ยนตัวมาเป็นมาแล้วนะไอตัวแอมเบอร์ ตัวล่อ เย่ ฝนไฟ เกล่วงแล้วใช่ไหม ใช้พระเอกพลังกระจายธาตุตูม โอเคลอง เราใช้ลิซ่าดู โอ้ยมันเหมือนไม่ให้มันปิดกำแพง หรือเปล่าโอเคล่วงมาแล้ว เกิดเป็นลมกับลมนะมันก็เลยไม่ค่อยจะอะไร แต่ว่าลิซ่ามันทำให้มัน ล่วงเร็วป่ะ มีตัวเล็กตัวน้อยนี่เอาไปตายซะเออทำได้เยอะ แรงอยู่ โอเคใช้ไฟฟ้า เรียบร้อยอย่างรวดเร็ว ทำความสำเร็จ ใช้ลิซ่านะเร็วดี โอเคแรงประจนไฟยี่สิบแปดจุด แปดจุดเจ็ดห้าอยู่ โอเค คำขอเรียบร้อย อ่า quest บี พี สำเร็จนะ quest ในวันนี้ออก login เข้าสู่เกมแล้วก็คำขอประจำวันสี่ครั้งเย้ ต่อมาที่จะทำก็คือตัว artifact นะขอให้บวกแปด ทุกตัวนะก็ไล่เลยตั้งแต่บาบาร่าไปเพราะว่าของเราเนี่ย เหมือนจะโอเคเหมือนจะ เอองั้นไม่ไรเออเจอตัวไหนก็เอานั้นแหละเพราะว่าใช้ ค่อนข้างจะใช้บ่อย เหมือนกันนะบาบาร่าโอเคงั้นบวกแปดเสริมพลัง ดอกไม้ โอเควัสดุไม่เกินสามดาวเพราะว่า ยังไงเราก็มีสามดาวอัพอยู่แล้วบวกหกแล้ว บวกเจ็ด บวกแปดโอเคพลังชีวิตเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้า โจมตีบวกเจ็ดหน่วยสำหรับดอกไม้ ต่อมาขนนก ของบาบาร่า เจบวกห้า บวกหกแต่วัตถุดิบหมดแล้วโอเค artifact หมด คำขอประจำวัน ว้าว วาราดาอาเมทิสซิลเวอร์นะหนึ่งแล้วมาเจมยี่สิบชิ้นเป็นชิป อี เอ็กซ์ พี หกสิบห้า มอร่าแปดพันหนึ่งโอเค ทำอะไรต่อดีขาดแคลนมอร่าในการอัพอาวุธเสริมพลังอะไรอย่างนี้นะก็มา หา ดอกไม้ความมั่งคั่งต่อ เทพลมแล้วนะก็ขอถวายของสักการะนะมีอยู่เจ็ดนะตอนนี้สองทับสิบสองเลเวลแปด อ่าก็เป็นเก้าทับสิบสองนะก็ยังเลเวลแปดอยู่ อีก สามชิ้นเท่านั้น อุ้ยจ้ะ ลุยกันเลย มาเป็นไฟฟ้านี่หว่าน้ำ
Yeah, let the show begin!
แล้วก็ธาตุลม กระจายชู มัน มีหนามด้วย โอ้โหอะไรกันเยอะแยะ เกลิซ่าไฟฟ้าโอเวอร์โหลด เกอันติ ไฟฟ้าเกหลบบ้างเว้ย ตอนที่มันกระโดดก็ต้องหลบซะหน่อย โอเค overload แรงดีจังเลยเว้ย ใช้ได้ใช้ได้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เกมตัวต่อไปฮะ ไฟฟ้ากับ ลม ต้านทานนี่หว่า โอเค ผลไฟ ทำตัวสายฟ้าก่อน เดี๋ยวแล้วก็ตัวน้ำ โอเคไฟมาที่ ใช้ลิซ่า แต่มันก็ไม่ค่อย overload เท่าไหร่นะ นี่แน่ล่มกระจาย โอเค อันติล่ม มันไม่ปลิวไปด้วยเลยเว้ย โอ้โหมันปล่อยระเบิดโอเคเรียบร้อย โอเคเอาเงินก่อน เรื่องของดอกอื่นค่อยว่ากันของดอกอื่นก็จะตัดไปเลยนะ โอเคอันนี้อันนี้ Original Resin ผมมีอยู่เก้าสิบเจ็ดนะก็ ทำอย่างนี้ได้สี่ครั้ง ก็คือใช้ไปแปดสิบเหลือสิบเจ็ดก็ทำอย่างอื่น โอเคได้ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์เย่รวย ก็ตามแต่ละใกล้ๆกันนะโอเคพลังธาตุลมกระจาย โอเคน้ำไม่ไฟดีมาก เก็บเป็นไฟทั้งหมดเลยใช่ไหม โอเคใช้น้ำดูสิเออมันต้อง overload โอเคไฟฟ้า overload ชาร์จพลังโอ้ โอเคห่างศัตรูไว้โอ้ชาร์จตูมโอเคพันโอ้โหพันเยอะอยู่นะ ชาชาร์จเมื่อกี้ พันเก้าสิบแปด โอเคชาร์จ ตูม ตอนชาร์จชาร์จนี่เราต้องอยู่ห่างศัตรูสักระยะหนึ่งด้วยนะจะได้แบบว่าเอ้า มีตัวนี้อีก โอเค ไม่ติด overload ฮะตัวนี้ ก็ใช้น้ำดูสิ เก็บเปียกชุ่ม เปียกชุ่ม เปียกชุ่ม ผลไฟเลยกันไฟกับไฟนี่แน่ แล้วก็อันติไฟฟ้า แล้วก็ลมกระจายผ่าน โอเค อันติลม ลุยเลยเรียบร้อย โอเคอ่ามี quest ใหม่ความมังกรของลีน อยู่ใกล้ๆนี้ เจสองหมื่นแปดบอลล่าเช่นเคย นายทานอะไรนี่เหรอกำลังตามหารอมิดอยู่นานอ่าไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยช่วยหาได้ไหมอยากได้รอมิดสักหนึ่งอันหนึ่งอันเองอ่ะเกณฑ์เรื่องกล้วย เกเอาไปเลย เสร็จแล้ว อาจจะแล้วแหละ โอเคได้ เป็นชิป อี พี สิบ มอล่าพัน โอเค ประมาณนี้ ตัวนี้อยู่แถวดอนเวลลี่ฮะ โอเคลุย นี่แน่พลังลมกระจาย เย่ โอเค อันติ ฝน ไฟ โอเค ตัวไฟก็ไฟฟ้า โอเวอร์โหลด
Come a little closer. <laughs>
โอ้ โอเคแล้วก็น้ำดูสิ เฮ้ยน้ำก็แรงนะโอ้สองร้อยสี่สิบด้วยบางที เย่ โอเค โอ้ยเยอะเกิน อันติลม โอ้แรงอยู่อันติลม แต่ การฟันของพระเอกนี่แรงอยู่แล้วสี่ร้อย จี พี เอส สามร้อยโอเค เรียบร้อย โอ้มีระเบิดตัวเอง โอเค เงินอีกสองหมื่นแปด รอยัลเรซินอีกยี่สิบอันเอาไปเลย อ่า แหล่งประภัยเกือบจะยี่สิบเก้าแล้วนะนี่ยี่สิบแปดจุดเก้าห้าแล้วกัน ตอนนี้ Original Resin เหลือเท่าไหร่เนี่ย จริงๆมันมีฟาจายเรซินอีกสิบหกชิ้นที่ผมมีอยู่นะแต่ผมยังไม่อยากใช้แต่จริงๆมันก็ใช้ใช้ไปเถอะเนาะ โอเคสามสิบเก้าโอเคเหลืออีกครั้งหนึ่ง ลังลมท่าตูม โอเคอันติลม หามุมเหมาะๆลากไปทีเดียว โอเคมากันใหม่แล้ว อ้าวมีเวทไฟ แต่แต่รำคาญธนู ธนูก็ใช้ ฝนไฟ โอเคแต่ตัวแต่ตัวพระเอกดีสุดแล้วล่ะ ทีหนึ่งสามร้อยอย่างงี้ โอเค ต่อไปตัวเมดไฟใช้น้ำดูสิ อ่าระเหยติดสถานะระเหย โอ้พอยิ่งพอยิ่งใส่นะเพลงลงไปเนี่ยยิ่งแรงเลยฮะ ทำให้ปฏิกิริยาธาตุระเหยการระเหยนี่แรงขึ้นอีกนะ เรียบร้อย สวยงามแล้วอยู่ไหนโอเค เลเซนยี่สิบอันอ่าแรงผจญภัยยี่สิบเก้าละ ช่วยทำ quest ได้แล้วนะองค์กรที่มีชื่อว่าหวังเชง quest เทพเจ้า quest หลักเลยแหละใช่ไหม องค์กรที่ชื่อว่าหวังเชงไป รอจนกว่าจะถึงวันถัดต่อไป เอาเหรอ ก็คือต้อง จริงดิ งั้นก็ไปเอา รางวัลแรงผจญภัยก่อนแล้วก็ใช้เวลานะเร่งเวลา นาฬิกา แล้วบอก ไป ยี่สิบเก้าอู้สามหมื่นมอล่า แล้วก็มีอู้มี artifact ถ้วยสีดาว Scholar Ink Bottle แล้ว เย่เอาที่สำคัญสำคัญนะพอจาเรซิน สองชิ้นแล้วก็มอล่าสามหมื่น โอเค พอดีเลยลิซ่ามีเซต เอ่อในเซตก็คือมี artifact ง่ายๆ scholar อีกหนึ่งนิดนึงเออใส่อยู่หนึ่งอยู่แล้วแล้วเราก็ใส่เพิ่ม อันนี้นะถ้วย scholar ก็เลยเป็นเซตสองอันนะ แต่ดูโดยรวมทั้งหมดสิ scholar อันนี้ berserker ทุนาฬิกา scholar นี่ไงเอ่อ ปากกาขนขนนก โอเค เห็นแล้ว berserker ดอกไม้ berserker โอเค หมวก berserker โอเคมี berserker กับอ่า scholar เย่เหมาะสมกับลิซ่าดีฮะเพราะว่าลิซ่าเป็นเวทโจมตีนั่นเองแล้วก็เป็นบรรลักษ์ โอเค พลังด้วยนะจากบวกสี่ที่เราบวกสี่ไปกับถ้วย berserker นะ โอเคเลือกปุ๊บกับพลังปั๊บโอเคบวกสาม มีวัตถุดิบอีกไหมเนี่ย มันจะไม่มีเมื่อกี้เปิดเข้าไปแล้วใช่ไหมโอเคไม่มี artifact แล้วไป ทำ quest หลักนะก็มาที่ไอเนี่ยที่เราความตั้งใจคือเราจะมาที่เราเก็บมอล่าใช่ไหมเก็บเงินเนี่ยก็จะเลื่อนขั้นอาวุธสามอันถึงขั้นสองนะ เคสนี้หนึ่งหนึ่งอันไปละเหลือสองสอง อาวุธสองอัน เหลือของบาบาร่า มีวัตถุดิบครบ โอเค เลื่อนขั้นใช้มอล่าหนึ่งหมื่น เย่เป็นขั้นสองนะฮะโจมตีพื้นฐานเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เดี๋ยว มีใครเลื่อนขั้นได้อีกบ้าง ให้กับ อ่า ฟิสคอลนะ ฟิสคอล อ่า ใช่ แล้วก็ธนูก็อันเดียวกันสี่ดาวนะ เหมือนอันเดียวกันกับ อ่า ตรงนี้เราอยู่แล้วคืออะไรวะ อัลเบอร์ โอเค โอเค มา มาอัพเวลก่อนนะ เพื่อให้มันจะไปถึงขั้นเล่นขั้นได้ก็ต้องเวลยี่สิบก่อนใช่ไหมเย่ ไป โอเค เวลห้า เวลแปด เวลสิบ เวลสิบสอง เวลสิบสี่ เวลสิบหก เวลสิบเจ็ด โอเค เกินไปสองร้อยหน่วย เอาไปเลย เวลยี่สิบ โอเค อ่า วันนี้มีวัตถุดิบเหลือขาดแค่อีกสองชิ้นของ Lion Fang Shackle Wow ไอ้ร้านของที่ระลึกมันก็ไม่ขายแล้วนะ ใช่ไหมมันขายหมดสินค้าหมดแล้วอะ วันนี้วันอะไรวะ วันพุธปะ ไม่ใช่ วันอาทิตย์ปะ ก็ไม่ใช่ โอเค จบข่าว ตัวอื่นต่อ ก็ ก็คงเหลือแค่นี้แหละ ไอ้นี้แหละ <laughs> ซิงเฉียว ซิงเฉียวที่เรายังไม่ได้ใช้อะไรกับมันเลย เออ โอเค แต่เลื่อนขั้นได้ง่ายเหมือนกันนะ นี่วัตถุดิบ Black Side Right Grain นะ โอเค ไปซื้อ ร้านขายของที่ที่หลีเว่ แต่ว่า มันจะ มีขายไหม หรือสินค้าหมดเหมือนกัน <laughs> ไปดูกัน